สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาถึงหนองคายตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะจ๊ะ ได้ข่าวว่าเห็ดออก ก็เลยจะเข้าป่าเก็บเห็ด จะพาทุกคนเข้าไปเก็บเห็ดในป่ากันจ้ะ ตอนนี้ตีห้าครึ่ง มากับแม่สองคน ไปค่ะ โอ้ เจอแล้วจ้ะดอกแรก เห็ดข้าวไข่ เห็ดตะไคร้บ้านเฮานี่แหละ ไปแม่มาผู้ใดในเมื่อบ้านเจ้าของไปละ ไปแม่อย่ามานำเด้ออย่ามานำก่อนเด้อ มีหมูมานำเด้อจ้ะจักแม่นหมูผู้ใดมาจากไสบูนี่ เห็ดนาแลจ้ะ สองดอกน้อยๆโอ้ยเอาบ่ได้แล้วตัวนี้ดอกหนึ่งอย่างน้อยนี่เอาเห็ด เห็ดนาแล สองดอก อุ้ยเห็ดทานตัวนี้บ่แม่นเห็ดนาแล หมู่เดียวกันจ้ะเห็ดทาน ไข่แน่ หมู่หนึ่งพ่อหลายๆดอกนะ เห็ดนาแหล่จ้ะ มีอยู่ดอกหนึ่ง หมู่เจ้าอยู่ไสล่ะ ฮะ หนึ่งดอก เห็ดดิน เห็ดแป้งที่เพิ่นเอิ้นกันนั่นแหละจ้ะ พอแล้วจ้ะสองดอก ย่างจนเมื่อย เพิ่งจะพอ เพิ่งจะพอสองดอก นี่นี่ เห็ดนาแหละ อ่ะ นี่เกือบมันกระตาทับเนาะเนี่ย เห็ดยังนี่โอ้ยบ่แม่นเห็ดกิน เห็ดไตเบียตัวนี้เห็ดร่วมญาติอันนี้ <laughs> พอดอกหนึ่ง ย่างจนเบื่อเมื่อย ถึงจะเจอดอกหนึ่ง เจอละดอกหนึ่ง เห็ดน้ำหมาก แปลกๆพยอพะแยะอยู่นี่คืออหย่างโอ้เห็ดตัวนี้ ฮะ เห็ดข่าโอ้เห็ดทาน เห็ดทานเห็ดทานอหย่างอันนี้ อ่ะเห็ดทาน เอาได้อยู่ อันนี้เฒ่าแล้วเอาบ่ได้ โอ้ย คือบ่มีผู้ใดมาเห็นเนาะจนว่าเฒ่า อันนี้ดอกหนึ่ง ได้อยู่อันนี้ เห็ดทาน นี่ ได้ละ ได้แกงละ อีกดอกหนึ่ง ว่าแม่นเฒ่าอีกแล้วบ่เนี่ย ได้อยู่จ้ะ ดอกหนึ่ง เอ้า พอเหาะอยู่นี่คืออีหยังนี่ อย่าเฒ่าเด้อ โอ้ย <laughs> เฒ่า เฒ่า สงสัยบ่ได้ละจ้ะ เอ๊ะบ่เอาละ เฒ่าโพด โอ้โอ้พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น พอแล้วพอแล้วอันสีได้นะพี่พี่ พี่ อืม อันนี้เอาอยู่ ได้อยู่ แม่นบ่นี่แม่นเห็ดบ่ อ๋อแม่นอยู่ โอ้งามจ้ะ โดนๆพอดอกงามๆแบบนี้เทียนึง นอกนั้นมีแต่เถ่าๆ เอา แม่นผู้ใดเตะเห็ดถิ่มเนาะเนี่ยบ่เห็นบ่ บ่เห็นเห็ดบ่นี่ผู้ใดเตะเห็ดเนาะเนี่ย <laughs> ลมปังงางอยู่ อิหยังนี่แม่นกินได้บ่ โอ้ย เห็ดขี้กระเดียนบ่เอาดอก เป็นเสื้อซะ เห็ดน้ำหมากจ้ะ คือออกห่างเถอะเนาะบ่แม่นสิวายแล้วบ่เนี่ย พออีกแล้วจ้ะหนึ่งดอก พ่อมองละดอกมองละดอกหนึ่งบ่ได้ออกหลาย โอ้ย พออีกแล้วหนึ่งดอก พ่อมองละดอก พออีกละดอกหนึ่ง อ่าเฮ็ดดิน เฮ็ดเฮ็ดดิน <coughs> เฮ็ดดินจ้ะ มีอยู่ดอกหนึ่ง เห็ดอีหยังน้อหุ่นขาวๆนั่น ว้าดอกใหญ่แท้ โอ้โอ้พอแล้วพอแล้ว พอแล้วจ้าดอกหนึ่ง โอ้เห็ดดินด้วยเนี่ยแต่ว่ามันดอกใหญ่นึกว่าเห็ดไข่ดีใจเบิดโอ้ย พอดอกหนึ่ง โอ้ยจะมันเกิดห่างกันคักเนาะเจ้า โอ้ยดอกนี้งามแข็ง ดอกนี้งามจ้ะแข็ง เห็ดอีหยังน้อนี่อีกือคือกินได้เหรอบ่คนสิกินบ่ได้บ่เนี่ย ฮะ บ่กล้าเอาดอก <laughs> ว่าไปสั้นละ <laughs> บ่กล้าเอาดอกจ้ะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว พ่ออีหยังน้อนี่ ไข่เห็ดละโงกบ่หรือไข่อีหยังเนี่ย บ้า ไข่เห็ดละโงกหรือไข่อีหยังน้อเนี่ย เอา คือมีอยู่อันเดียว มันแมนอยู่บ่ อ่ะเอาไปให้ยายเบิ่ง มันแมนบ่ต้องเอากลับไปให้แม่พิสูจน์อยู่บ้าน <coughs> เฮ็ดดินตัวนี้ ได้บ่ได้บ่ อุ้ยได้อยู่ ได้อยู่จ้ะดีๆอยู่เลยงาม อืม เลาะไปเลาะมากับพ่อตัวนี้ นี่ดอกน้อยดอกนึงอยู่ใกล้ๆกัน อึ๊บ แมนแมน ดอกน้อย พี่พี่มาเอาดอกนี่พี่ โอ้ยโอ้ย มันปลา พี่พี่ได้ดอกนี้ได้ ได้อยู่จ้ะ เถาจักหน่อยแต่ว่าก็ได้อยู่ อีกดอกนึงอีกดอกนึง ได้อยู่ได้อยู่ พอแล้วอีกดอกนึง ได้อยู่จ้ะแข็งแข็งอยู่อันนี้ พี่พี่ดอกนึง ใกล้ๆกัน โอ้ย ขอแต่พ่อเด้อบัดนี้น้ำกับบ่ย่านเด้อบัดนี้ น้ำตัวเนี่ยเครือน้ำดีๆอยู่จ้ะ อีหยังเนี่ยอ๋อได้อยู่ได้อยู่ ดอกใหญ่ ได้หมองละดอกสองดอกแต่ว่าย่างไปย่างมาก็คือทรงสีได้หลายเติบอยู่จ้ะ มันต้องใส่ความอดทนแน่จักหน่อยเนาะมันถึงสิพ่อเห็ด ปะไปต่อ อีหยังน้อนี่พุ่นนะจ้ะเห็นบ่ขาวๆพุ่นนะ แม่นเห็ดกินอยู่บ่พุ่นพุ่นอยู่เทิงโพนพุ่น เทิงโพนพุ่นเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะไปไปเบิ่ง มันแม่นบ่ มันแม่นเห็ดที่เฮากินได้บ่ อือฮึ โอ้ย โอ้ยแม่นอยู่จ้ะแม่นอยู่ เห็ดนาแล เห็ดนาแลจ้ะดอกมันใหญ่เลยแข็งแข็ง แข็งแข็งงามงาม อู้พี่พี่ดอกนึงนะพี่ พี่ พี่ งามงามจ้ะ เบิ่ง ดอกข้างบน แม่น่ากินบ่ เห็นยังน้อนี่ บ่แน่ใจ เดี๋ยว เอากลับไปให้อันยายอยู่บ้านเบิ่งดีกว่าเนาะ เพิ่นจะรู้ว่าเห็ดอีหยังเอาไปก่อน เห็ดแห้งหายาก อุ้ย เท่าจักน้อยจ้ะแต่ว่าก็ได้อยู่ อันนี้มดลิ้นฟ้าเด้อค่ะนี่ ขั้นกัดนี่เจ็บเจ็บเด้อนี่ตัวน้อยๆดำๆเนี่ยจ้ะ เนี่ย ไปโดนเพิ่นเพิ่นก็สิแล่นแบบนี้แหละจ้ะ เนี่ย โอ้เฮ็ดหยังน้อนี่ โอ้ย เขาอยู่เลิกๆก็เห็นเขาเนาะนี่ แม่นเอาได้บ่ล่ะ โอ้ย เอาได้อยู่ <laughs> โอ้ เจอเห็ดทานอีกแล้วจ้ะ คือเฒ่าแท้ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ แข็งแข็งอยู่จ้ะ ได้อยู่ อาดบ่มีผู้ใดมาทางนี้หวะ คือบ้านปางซางอยู่จังสี่บาทเนี่ย อุ้ยเจ้า บ่มีผู้ใดมาทางนี้หวะ โอ้ย <laughs> เฒ่า เฒ่าแล้วจ้ะ โอ้ยสองดอกนี่แหม เฒ่าซ้ำ เห็นนะ เฒ่าซ้ำสองดอกนี่ เออแต่ก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ ขายอยู่ โอ้ยโชคดีพ่อสองดอกนี่จ้ะ ว่าสิกลับแล้วนะบางหัน เห็ดละโงกขาว โอ้แสดงว่าบ่มีคนย่างมาทางนี้เด้นี่เนาะ เห็ดหยังน้อนี่ กินได้ปะน้อ โอ้ย โอ้ย นั่งทับหนามโอ้ย เดี๋ยวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ได้ละได้ละอันนี้กินได้อยู่อ่อนๆหน่อยๆอยู่จ้ะ เห็ดนาแหละ มีอีกบ่ มีหมูบ่ อย่าเกิดผู้เดียวเด้อมันเหงานี่เด้แม่นี่หลี พอสองดอก <laughs> นี่จ้ะ พอแล้วจ้ะ ดอกน้อยๆอ่อนๆ อย่าเกิดผู้เดียวมันเหงาบอกแล้ว เกิดหลายๆดอก พาหมูมาหลายๆ เอา อีหยังเนี่ยคือบ้านเปิงเซิงอยู่จั่งสิโอ้ยเฒ่าละเฮ็ดหาด เฒ่าแล้วจ้ะเอาบ่ได้แล้ว แสดงว่าเจ้าเกิดโดนแล้วเด้อนี่ พอแล้วจ้ะดอกนึง เห็ดหยังน้อนี่ โอ้ อันนี้เห็ดเห็ดคา เท่าแล้วจ้ะแต่ว่าก็เอาได้อยู่ยังแข็งอยู่จ้ะนี่ ยังแข็งอยู่ ปุ๊บเอาพอหนึ่งดอกจ้ะ นี่ ดอกได้หน่อยอ่อนๆจ้ะ คืออากาศครึมๆคือฝนสิตกแท้น้อเนี่ย ไปจ้ะไปเฮามาอวยเมื่อ คือสองฝนสิตกนี่จ้ะ เดี๋ยวแม่เพิ่นสิถ่า ว่าเขามาปลาโดนนั่นนี่ เอาอีหยังน้อขาวๆอยู่พุ่น แม่นเฮ็ดกินได้บ่น้อ ว่าสิอวยแล้วเด้นี่ กินได้อยู่บ่ เอา เฮ็ดปวกกิกตัวเนี่ย คือคือมีแค่ดอกเดียว คือเกิดอยู่แต่ดอกเดียวแบบนี้นะคือบ่มีหมู่เนาะมีดอกเดียวนี่วะ โอ้ยของดีตัวจ้ะเนี่ยเนี่ยออกดอกเดียวนึง อย่างน้อเนี่ยเห็ด เห็ดทานบ่ โอ้ได้ ทางออกนี่ก็พอดอกนึงจ้ะ อุ้ยงาม ดอกนี่ อืม บ่มีผู้ใดเห็นวะเนี่ย เออ บ่แม่นหลอดตายายแหล่บ่น้อเนี่ย เฮ้อ <laughs> แม่ขาหน่อยเองจ้ะ สงสัยยายจะบ่เห็น เห็ดน้ำหมากดอกนี่บ่มีผู้ใดสนใจบ่เนี่ย บ่มีผู้ใดสนใจหรือบ่มีผู้ใดเห็นน้อเนี่ย หืม เอาได้อยู่จ้ะ เอ้า พ่ออยู่ตรงทางออกอีกแล้วจ้ามึง โอ้ดอกงามอยู่ตัวเนี่ย โอ้ หลอดตายายแหล่อีกแล้วยังวะ บ่เห็นวะ โอ้ย <laughs> บ่เห็นแล้วเนาะผู้เฒ่า <laughs> อยู่ทางยางเนี่ยตัวเนี่ยคือบ่มีผู้ใดเห็นบัดนี้ ว่าสิออกแล้วเด้เนี่ยยังพอเห็ดอยู่ อีหยังเนาะนี่มันเห็ดบ่เนี่ยอ๋อแมนอยู่ เห็ดคาแต่ยังงามๆอยู่เลย โอ้ยนี่ได้เห็ดก้อนอ่ะ คืออยู่ตรงแจ้งๆจังสี่คือบ่เห็นเนาะ เห็ดกอ คือทรงเถ่าจ้ะแต่ว่ามันยังแข็งๆอยู่เลยดีๆอยู่เลยจ้ะ พอได้อยู่เอาโลด พุ่นแล้วล่ะพี่ห้อยแม่ข่อยเคลียร์นะพุ่น พ่อเห็นหยังน้อบาดเนี่ย เอ้า พี่เด้ คือเคลียร์ปีนเคลียร์ไปอันไม่ย้ายแหละ คือพ่อพ่อดอกนี่แหละเจ้าเฮ็ดเพิงเขาเพียดอกมังใหญ่เพีย โอ้ยเพีย เฮ็ดเพิงเขาดอกมังใหญ่เพียเจ้าคือบ่เห็น อืม แม่คอย <laughs> เป็นแต่อยากหัวแม่ข่อยแต่คือบ่เห็น พี่อะเฮ็ดเพิงเขาค่ะ ดอกบางงาม บ่แม่นไม่บ่แม่นมีแต่เฮ็ดเพิงเขาเด้อบัดนี้พี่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  เฮ็ดทานพี่สองดอก เอา แสดงว่าตาเพิ่นบ่ดีเด้อนี่เนาะ นี่ พี่อีกดอกนึงนะพี่ พี่จ้ะ น้อยๆอ่อนๆอยู่เลยนี่ เห็นปะได้อยู่ได้อยู่ พี่พี่ดอกนึง ใกล้ๆกันจ้ะ ดอกไม่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็งาม เฮ็ดอีหยังบัดนี้ นะพอดอกนึง เฮ็ดหยังเนาะนี่ เห็ดทานใหญ่ เอาได้บ่ เฒ่าโพดบ่อ๋อ ดำมือซื่อจ้ะแต่ว่าแข็งอยู่เอาได้อยู่
เขาคือกัน
บ่ไอเป็ดก็พ่อบ่เข้าไปเมื่อกี้น่ะ ได้บ่แบบนี้น่ะ
เป็ดก็ได้อ๋อนึงละ
บ่ <laughs> เข้าไปใต้ไฟอย่างดีติ <laughs> มันบ่เห็นอีหยังดอก
มันบ่มี
ใส่เบิ้งใส่เบิ้งของเฮาสองกะตา นี่อันนี้กะตาของยายเฒ่าคือกันกับยายน่ะ อันนี้ก็เกือบเฒ่า <laughs> ไปเมื่ออยู่
ไป